ตามตัวเลขปู่แล้วก็มา ร่วมบุญเตรียมงานกฐินปู่คำแสนด้วยนะครับทอดกฐินพรุ่งนี้นะครับ
ทอดกฐินพรุ่งนี้ ทอดกฐินก็มีแจกทานด้วย
ก็มาตามตัวเลขแล้วก็
แจกถุงปันสุก
ปู่เอาน้ำนะครับเอา
อืมเอาน้ำเอาธูป
ธูปนะ มาถวายปู่นะเอ็มร้อยแล้วก็
เอา M100
กล้วยมาถวายปู่แล้วก็มีปัจจัยถวายปู่เลย
นะ เอา
สาธุ
สาธุสาธุ
ครับผมกล้วย
ร่ำร่ำรวยรวย
สาธุสาธุนะครับแล้วก็ อันนี้ก็โอ้พี่นางอะไรพี่นางพี่แนงเจ้าของถ้ำนะปู่ฝันเห็นปู่บ่อยเหลือเกินอันนี้ก็ฝากเงินมาทำบุญปู่ด้วยอ่ะ
อืม จ้าสาธุจ้า
สาธุ
ไม่มาเองเนาะ
ก็แกว่า ฝากมา ปู่ฝันไปก็เลยฝากมา <laughs> ปู่ไม่ไปสักทีนะครับไปแต่ความฝันนะปู่เข้าฝันบ่อยนะครับ
เข้าฝันบอก ตัวกันเดินเปียนะเปียในล็อกตัว
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
คุยรู้แต่มือบ้านนะ
พี่นางก็ฝันว่าปู่ไปที่หลักกิโลก็เลขไปอยู่ที่หลักกิโลจริงๆด้วยนะก็ถือว่าฝันแม่นนะครับ059 095เอ้ย056
อืม
6กับ9ตัวเดียวกัน
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
พี่นางก็ฝันว่าปูไปหลักกิโลนะงวดก่อนก็เข้าอีก
อืม
แต่แกรอนี้ต้องรอลุ้นว่างวดนี้จะฝันว่าอะไรนะครับยังไม่ฝันถึงปู่เลยนะครับ
อืม
ครับก่อนที่จะมาคุยเรื่องกฐินเนาะปู่เรื่องกฐิน
เรื่องกฐินก็พรุ่งนี้ ปู่จะทอดกฐินสร้างเมรุเผาศพ
ครับ
เนาะก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาหรือที่รับชมอยู่ก็ร่วมอนุโมทนาบุญ ทำบุญกฐินด้วยกันทำบุญกับปู่เพราะว่ามีทั้ง แจกทาน ทำกฐินบุญใหญ่บุญใหญ่
ครับ บุญใหญ่บุญกฐินนี่บุญใหญ่นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อย
ก็ต้องรีบนะครับไม่ทันแล้ววันนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องรีบโอนตั้งแต่วันนี้ นะครับ
พรุ่งนี้จะได้ทอดพร้อมกัน
ทอดถวายที่วัดไหนปู่ที่ทอดที่นี่เลย
วัดไอ้บ้านโคกไม้แดงวัดป่าโคกไม้แดง
วัดป่าโคกไม้แดง
อยู่บ้านระนุก
บ้านระนุกอ๋อ
เนี่ยใกล้ๆครับ
บ้านระนุก
อืม
บ้านที่เป็นคล้ายๆ ป่าช้าเนาะตรงนั้นเนาะปู่เนาะ
ตรงนั้น
เคยไปเคยผ่านอยู่ เขาก็แห่กฐินจากนี่ไปเลยปู่
ใช่แห่กฐินจากนี้ไป
เริ่มกี่โมงครับแห่ไป
ก็รวมคนกันที่7 โมง8 โมงเพราะว่าไปถึงนู่นให้9 โมงกว่า10 โมงประมาณนี้
9 โมง 10 โมงกว่าออตมาแต่
อืม
โอ้ฉีดวัคซีนจะมาทันป่ะนี่ <laughs> ช่วงนี้ ครับฉีดวัคซีนนัดฉีดวัคซีนที่ โรงเรียน ขนาดมนครับ
อืม
ก็ทำต้องรีบมาแล้วก็ FC ที่จะมาได้ก็มาได้ช่วงนี้ ครับมาได้ด้วยตัวเองมาที่สำนักปู่แล้วก็ค่อยไปพร้อมกันเนาะ
การทอดพร้อมกัน
ทอดกฐินวันที่
12
12
คือพรุ่งนี้
12นี่ปู่เลือกเอาเลข วันที่สวย วันพระด้วยโต
วันที่สวยเราเป็นคนกำหนดวันเอง
อ๋อ
วันที่12ทอดกฐิน
เป็นวันพระ
อะไรไม่รู้แต่กำหนดไปแล้ว
กำหนดไปแล้ว FC เขาอยากความฝันหลวงปู่ด้วยงวดนี้ ปู่
ฝันว่านั่งรถฮาร์เลย์
รถฮาร์เลย์
ทะเบียน77ผู้ชายนั่งก็คือ377
โอ
แค่นั้นเอง
้ ทะเบียนหาได้ยังไงนะปู่หาได้
มอไซค์
มอไซค์ฮาร์เลย์อย่างนี้เหรอ
ซาเล้ง
อ๋อมอไซค์หาได้
มอไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน
อ๋อมอไซค์ฮาร์เลย์
อืม
นั่นแหละผู้ชายนั่งอยู่บนรถฮาร์เลย์ก็อาจจะมา377 ทะเบียนมา 377
สามทะเบียน377 เอ๊ะทะเบียน
ผู้ชายนั่งรถ
ผู้ชายนั่ง
ฮาร์เลย์
ผู้ชายนั่งรถฮาร์เลย์บ่ปู่
โอ
ฝันปู่ฝันบ่
้
อ๋อ
ทะเบียนก็377
377
อืม
น่าจะมาตัวนี้แหละ
ครับ
แต่ที่กูให้ตั้งแต่แรกนี่คืออยู่ในเสานะ
อยู่ในเสา
อ๋อ
ขาวอยู่ในเสา
ปู่ให้ตัวแรกอยู่ในเสา เดี๋ยวผมขอดูก่อนนิดหนึ่งปู่ว่าอยู่ในเสาอยู่ในเสา
เดี๋ยวจะต้องไปดูอยู่ในเสานะครับ
เสานี่บ่ ข้างหลังนี่บ่
ปั๊บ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 
ครับครับ เดี๋ยวเอามาส่อง
นั่นแหละ
นี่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 
ครับปู่ฝันว่านั่งรถหาได้มอเตอร์ไซค์นะทะเบียน77นะครับงวดนี้ แต่ว่า งวดที่ผ่านมาก็คือความฝันถ้าตีถูกก็ถูกแต่ว่า
ก็ถูกแต่ว่าไอ เพราะว่าถ้าคนที่ติดตามอยู่ปู่ให้ตั้งแต่แรก71 72มันจะมา 73
ใช่ปู่ แม่นปู่
แค่นั้นเองฉะนั้นเอาอยู่ในคลิปนี้
อยู่ในคลิปนะ ครับ
4
เพราะว่าปู่บอกว่ามา71 72มาแล้วต่อไป73แล้ว73จะหาซื้อไม่ได้
ครับปู่
เจ้าสมุทรจะจำได้ ใช่ไหมวันนั้นปู่บอกว่าไง
73จำได้อยู่
71มาแล้ว72มาแล้ว73ต้องมาคุณจะซื้อปู่บอกอย่างนี้
ต้องมาใช่ใช่
แล้วอันนี้73มาแล้วมันต้องมา74แต่ว่า
74
มันจะไม่ให้ออก74หรือ47มันจะมีตัวขั้นกลางระหว่าง4กับ 7ถ้ามันมา47มันจะอยู่ข้างหน้าจะมีตัวหลัง
ครับ
มันจะไม่มาทั้งหมด
ครับ อืม
อาจจะเป็น0 740หรือ743อะไรเงี้ยแหละอาจจะมีตัวเก่ามาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปซื้อไกลซื้อแค่นั้นแหละใกล้ๆ
ครับนี่คือตัวเลขปูที่ปูเล่าให้ฟังนี่ต้องจับทุกคำนะครับคุณผู้ชมเพราะปูจะฉายรอบเดียว
ฉายรอบเดียวมันฉายหลายรอบ
มาฉายหลายรอบนะครับ
ฉายกันนะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ฝันเห็นปู่นี่ก็ถือว่าแม่นมากเหมือนกันนะบ้านเลขที่ปู่ก็รถทะเบียนรถปู่ก็เข้ามาแล้วนะ
<laughs>
เต็มเต็มแล้วฝันว่าปู่ไปหลักกิโลก็เลขที่ปู่เขียนไว้ในหุ่นก็เต็มเต็มเหมือนกัน
ก็6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับวันนั้นมาสัมภาษณ์เปิดใจปู่ปู่ก็บอกแล้วปู่ได้มัดไปแล้ว เหยียบไปแล้วเลขอยู่ที่หลักกิโลปู่ก็ว่านะ ครับโดยเฉพาะงวดนี้ปู่ก็ไว้ให้แล้วนะครับ แต่ฝันว่าไม่น่าจะตียากเนาะ
มันน่าจะตียากนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียน 77
ทะเบียนรถ นั่
อ๋อ ปู่
งรถ
แต่ถ้าพี่นางคนฝันแม่นเขาบอกว่า ถ้าปู่เนี่ยจะเป็น8ทันทีเลย877
นั่นแหละก็ดูเอาแต่ว่าก็เน้นไอ้2ตัวนั่นแหละ77
แล้ว เอาตัวเลขปู่ก็ได้แล้วก็ อยากจะประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับเชิญชวน
เชิญชวนทุกคนทำกฐินร่วมกันเด้อพรุ่งนี้ทอดกฐินด้วยกันทุกช่องเลยทั้งคุ้มทรัพย์พญานาคมณีชาแนลแอนฟิวชาแนลแล้วก็คนสุรินทร์ทีวี
คน
ก็เชิญชวนร่วมบุญกฐินด้วยกันพรุ่งนี้ถ้าใครว่างถ้าใครอยู่ใกล้ถ้าใครสะดวกก็มาเด้อ
จ้ะ
ครับ
ฉีดวัคซีนค่ะครู
ฉีดวัคซีนแล้วบอก
แต่ว่า ฉีดพรุ่งนี้แต่ว่า
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
น่าจะมาทันว่าฉีดเสร็จก็น่าจะมาได้อยู่ทันนะน่าจะ
ถ้ามาไม่ทันก็ตามไปที่วัด
ตามไปที่วัดเนาะปู่
จ้ะ
ตามไปที่วัด
วัดดนุกใช่ไหมคะ
วัดบ้านดนุ
วัดบ้านดนุก
ที่อยู่ข้างถนนตรงนั้น
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็ไปดูว่า
อ๋อวัดป่าอ๋อ
รวมยอดทั้งหมดกับทางวัดกับทางเราจะได้เท่าไหร่อีก
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็ไม่ควรลืมยอดกฐินอีกแหละ
ใช่ แต่ยอดกฐิน
อืม
ทางอาบังเขาเอามาให้เมื่อกี้ 70,000ของเขาได้ 70,600 600เท่าไหร่เมื่อกี้605 บาทหรือ603 บาท603 บาท
103 บาท
70603
70603โอ้ไม่ได้จดไว้
70603
ก็ อันนี้คือยอดเบื้องต้น
ยอดเบื้องต้น
ครับต้อง
ยังไม่สรุปยอดทั้งหมด
รอสรุปพรุ่งนี้เนาะปู่ที่วัดเนาะ
ต้องรอสรุปพรุ่งนี้ที่วัด
ปัจจัยที่ FC ทำก็คือทำเมนเนาะ
ใช่สร้างเมน
สร้างเมน
ต้นกฐินสร้างเมนเนี่ยกำลัง
นะครับ
เอาหนูไม่เสียบไม้เหรอ
ทำเมนนะครับสร้างเมนให้หลวงพ่อ นะครับก็
เพราะว่าที่วัดยังไม่มีเมนเราก็จะสร้างเมน
นะครับปู่คำเสนของเรานะครับปู่ก็จัดงานนะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะครับก็
เตรียมงาน
เตรียมงานนะครับ
นี่แหละเตรียมของแจกทานด้วย
แจกทานวันเท่าไหร่ปู่วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ใช่
ครับอ่ะปู่
นี่ปู่เตรียมของ
ก็จะมีผ้าห่มมีไข่มีมาม่ามีปลากระป๋อง มี โอวัลตินน้ำ1 แพ็ค
อ๋อน้ำก็แจกทานด้วยจ้ะปู่เป็นแพ็คอ๋อนี่ก็
ใบตึกเกียร์ข้าวน้ำดี
วันนี้ก็เอามาร่วมด้วย
ข้าวสารใจด้วย ข้าวสารน้ำ
ถ้าใครอยากจะร่วมบริจาคน้ำ
เอาข้าวสารใส่ข้างหน้านี้แล้วก็น้ำ
เนี่ย
ปู่เพิ่นให้เป็นหมู่บ้านหรือว่าคนละอย่างนี้เลย
ปู่นี่ปู่จะทำอย่างเงี้ยไปแจกที่งานกฐิน
โอ้คือใครไปก็อย่างนี้เลยปู่
นั่นแหละตรงนี้เพราะว่าแจกคนที่ยากไร้
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็ร่วมได้นะครับกำลังเตรียมจัดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ คุณผู้ชมเนาะ
เอาน้ำใส่ก่อนครับ
แพ็คมีไข่ด้วยมีเป็นชุด ส่วนมากปูไม่ค่อยมีเวลาก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับก็เนี่ย
ก็เรา ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้
ครับ
ยิ่งทานยิ่งมี
ยิ่งได้
ครับ พรุ่งนี้ถ้าใครจะไปต่อยอดก็ไปต่อยอดได้ที่
การทำบุญทำทานนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว
ครับ
ยิ่งให้เรายิ่งได้ยิ่งทานเรายิ่งมีไม่มีอดหรอก
ครับ
ครับใคร
ทำไปเถอะให้ไปเล็กๆน้อยๆเราทานไปช่วยเหลือกันไป
ในจำนวนเท่าไหร่ปู่ที่จะแจกเนี่ย
น่าจะทั้งหมดน่าจะหลายร้อยถุงอยู่
อ๋อ ไม่ใช่อะไรหรอกปู่เลขเคยออก <laughs> เลขเคยออกเลย
เลขเคยออกในกี่ชุดกี่ชุด
เลขเคยออกในกี่ชุดกี่ชุด
260
ตอนนั้นนะผมจำได้อยู่
260 ชุด
260ชุด
อ๋อ
เลขเคยออกครับเลขเคยออกผมจะ
เมื่อกี้ของบางวัดเท่าไหร่603อันนี้260ชุด
260 ชุด
260ชุด
แพทย์กันแพทย์พลาดกันแต้มเดียวคือ2กับ3แค่นั้นเอง
อ๋อ
อ๋อครับปู่
พรุ่งนี้แห่กี่โมงปู่บอกเขาเลย
พรุ่งนี้ประมาณ8 โมง 9 โมงครับ
8 โมง 9 โมง
8 โมง 9 โมง
8 โมง 9 โมง
8ถึง 9โมง
ยังไงเนาะมาจากทางไหนเนาะนี่
มาเพื่อนผมมารับผมไป
เอาเหรอมารับอีก
ครับ
เข้าไปไหว้ปู่ไป
ครับ
ไหว้ปู่ก่อน
ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
มา ครับ
ขอหัว
สวัสดีครับอ่ะทีมงานพนักงาน
สวัสดีครับผม
โอ้นี่นะครับ
อันนี้
นะ
น้ำปลาเนอะ
นำปลาเด้อ
ขาดเรืออะไร
มา
ขาดเรืออะไรก็นำปลา
ครับผม ประตูเข้ามาเลย
เนี่ยครับก็มีที่จะแจกชุด
โอ้ยแก้วตัวติ๊กพังนุ่มจำดีถุงไอ้นั่นน่ะ มาจากท่าตูมบ่ เคยมาบ่นี่
ไม่เคยมาครับ
มาครั้งแรก อ๋อ
ปลามาเลยไปนู่น
สาธุ
ตัวเลขนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วย
ถึงแม้จะบังไว้ก็ มองเห็นนะครับคุณผู้ชมปูบอกว่า
มีอย่างไรก็ว่าเพิ่นเอาถามเพิ่นว่าอย่างไรก็
นี่
อย่างว่าจังได
470 กับ 61 470 61 นะครับคุณผู้ชม 470 กับ 61 ปู่ว่าเขียนไว้ที่เสาไว้ตั้งแต่แรก
ไหว้ขอพร ใช้ขันน้ำมนต์
อันนี้คือปู่ให้ตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชมปู่ให้ตั้งแต่เริ่ม
หลาย
แรกเลยนะครับ
เวียน
ปู่ให้เริ่มแรกเลยนะครับเนี่ยเลขของปู่คำแสนงวดนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็ดีได้เจ้าหลักครั้งเอาละทายเอาหัน อายุวันนอสุขังพลังสิทธิวิเจีย
มาชาติเลย เบา
ไหลตือเพียงพบใจ
ก็จดทางเลย